ถ้าร้านสะดวกซื้ออยู่ได้ ผมว่าร้านชำก็อยู่ได้โหกดกระดิ่งไม่พักเลย
ไม่มาสักที กดนี้ผมไม่มาแล้ว
คิดตังค์ไม่ได้เลย 700 บาทไปรับเลย ถ้าไม่ถึง 700 บาทเนี้ยผมก็เก็บค่าบริการ 10 บาท สมมุติแต่ก่อนมีลูกค้าเข้าร้านสัก100 คน วันนี้อาจจะเป็นแบบ 170 คนยังเก่งอยู่นะเนี่ย <laughs> ก็มีอยู่2อย่าง ผมอยากทำร้านชำต่อจากพ่อกับอยากเปิดร้านน้ำปั่นร้านลูกชิ้น ใช่ร้านเล็กๆ เกิดมาก็วิ่งรื้อของอยู่ในเนี้ย ใช่ก็น่าคิดว่าแบบน่าจะเป็นแค่อย่างเดียวที่เราน่าจะทำได้ดี เห็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันเขาเปิดร้านชำเหมือนกัน แล้วเขาแบบของเขาเต็มร้านเลย แต่กลับมาหันมองร้านตัวเองมันมีมาม่าอยู่3รสยี่ห้อเดียว น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีสีเดียว น้ำตาลทรายก็มียี่ห้อเดียวอะไรเงี้ย แต่ทำไมร้านเขาแบบว่าโอ้โหของเขาเต็มเลย เขาทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ทักไปคุยไปถามอะไรเงี้ย เพื่อนมันก็ให้แนะนำมา มันมีตัวอย่างอยู่แล้ว ร้านไหนที่เขาแบบว่า คนเข้าเยอะๆ แล้วเราก็ดู ว่าเขาทำยังไง เราก็เอามาพัฒนาร้านเรา ตอนนั้นเปิดเลื่อน Facebook ดูก็เจอ 10 อันดับที่จะ ดับ ในนั้นก็จะมีร้านโชห่วยด้วย เพราะว่ามีร้านสะดวกซื้อหลายเจ้าเกิดขึ้นเยอะมากจากเจ้าใหญ่ๆครับ กดดันนะ ก็คุยกันในครอบครัวว่าจะอยู่ยังไง เราไม่ได้แข่งกับร้านสะดวกซื้อด้วย เราแข่งกับตัวเราเองเพื่อที่จะแบบว่าทำยังไงลูกค้าถึงจะมาลองมาซื้อเราแล้วก็กลับมาซื้อเราใหม่ เวลาเราซื้อของเราต้องซื้อในปริมาณที่เยอะๆ เพื่อนก็แบบว่าถ้าอนาคตอ่ะเราโตแล้วเนี่ยเรามาดิวของด้วยกันไหม อย่างถ้าเราซื้อทีเยอะๆเราขายไม่ทัน แต่เราถ้าสมมุติเราแบ่งเป็น2คนเนี้ยมันจะ ช่วยกันได้อะไรเงี้ย อย่างร้านสะดวกซื้อเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมก็มีการจัดร้านใหม่และของเราอันไหนตัวไหนขาด ลูกค้าจะเป็นคนบอกในสิ่งที่เขาอยากได้ แต่ก่อนผมไม่เคยขายแป้งอเนกประสงค์เลย ลูกค้าเขาบอกว่าเขาขายโรตีอยู่นะ เขาขี้เกียจขับรถไปไกลๆไปตลาดอะเอามาขายได้ไหม ผมก็เอามาลูกค้าต้องการอันนู้นต้องการอันนี้เขาก็จะเป็นคนบอกเรา ใช่เราก็ซื้อเข้ามาซื้อจนของมันเต็มร้าน ถามว่าตอนนี้ยังมีของที่ลูกค้ายังขาดอยู่ไหมก็ยังมีเราก็ต้องคอยซื้อเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ตอนนี้มันก็มีขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างร้านสะดวกซื้อก็ลูกค้าผมไม่เคยได้ยินนะลูกค้าบอกว่าทำไมไม่เอานู้นไม่ขายทำไมไม่เอานี้ไปขายใช่แต่อย่างร้านผมอะลูกค้าบางทีเขาหาของไม่เจอเงี้ยเขาก็เดินพรุ่งนี้เอานั้นมาขายหน่อยดิอย่างพริกป่น ร้านสะดวกซื้ออาจจะเป็นถุงใหญ่ถุงละ20แต่ลูกค้าบอกว่าเนี่ย จะเอาไปทำพริกน้ำปลาถุงละ5บาท6บาทอะเราก็มีแทบจะไม่ต่างนะของผมอะจะมีของสดด้วยจะได้กลุ่ม ลูกค้าที่เป็นแบบว่าทำกับข้าวกินเอง ผมก็ไปดูคลิปมาแล้วก็มาใส่ในโทรศัพท์อะผมตัดต่อในโทรศัพท์เลยส่วนใหญ่เป็นลูกค้ามาเล่นแล้วมันเกิดแบบว่าขำเกิดสนุกขึ้นมาสมมติมันมีเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอ่ะผมก็จะแคปเวลาไว้แล้วก็ตัดต่อคลิปทำคลิปลงไปใน TikTok อ่ะโหกดกระดิ่งไม่พักเลย คลิปกระดิ่งนะพี่
คนกดงี้ผมไม่มาแล้ว
ใช่เข้ามากดบางทีคิดตังค์ไม่ได้เลย ลูกค้าเข้ามาแน่นเลยโหขายไม่ทันเหนื่อยนะแต่ มันมีความสุขอะพี่ใช่ลูกค้าเข้ามาเล่นกับเรามาซื้อของกับเราเยอะมันได้ทั้งเงินแล้วก็ลูกค้ามาเล่นมาหยอกล้ออะไรด้วยมันก็มี happy ใช่ สมมุติแต่ก่อนมีลูกค้าเข้าร้านสัก100คนวันนี้อาจจะเป็นแบบ170คน ก็มี ลูกค้าที่เขาอายุเยอะและไม่สะดวกที่จะมาซื้อของที่ร้านเขาก็บอกว่าโทรสั่งได้ไหมผมก็ตอนแรกก็บอกว่าได้แต่ว่าตอนแรกผมจะฝากวินมอไซค์ไปรอมอไซค์ไม่มาสักทีไม่ <laughs> รอชั่วโมง2ชั่วโมงก็ขับรถไปส่งแกพอหลังๆเริ่มมีเยอะขึ้นเราทำ LINE แอดเข้ามาเราก็ ลง broadcast ข้อความไปใน LINE แอดว่าเนี่ยสั่ง100บาท ส่งฟรีนะอะไรเงี้ยลูกค้าเขาก็ตอบรับดี700บาทไปรับเลยถ้าไม่ถึง700บาทเนี่ยผมก็เก็บค่าบริการ10บาทดีกว่าเรานั่งเฉยๆแล้วไม่มีลูกค้าแต่ก่อนผมก็นั่งซึมแล้วฝนตกอีกแล้วพอมี Delivery เข้ามาเราใส่เสื้อกันฝนเราส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยกลายเป็นแก้ปัญหาไปเลยเราไม่ต้องมานั่งรอลูกค้าอย่างเดียวอย่างร้านสะดวกซื้อเขาใช้มอไซค์ขนใช่ไหมตอนนี้ก็มีคนสั่งน้ำอย่าง30แพ็คผมใส่ซาเล้งไปเลยผม ขนได้นี่ก็มีคน เอา สินค้าในชุมชนมาฝากขายแล้วก็คนในชุมชนก็อุดหนุนกันเอง เมื่อเรามีงานที่รอเราอยู่แล้วเราจะไป ให้คนอื่นเขาทำทำไมเราก็ทำต่อจากพ่อไปเลยลูกค้าเดิมเราก็มีอยู่แล้วอันไหนเป็นจุดด้อยของเราเราก็ทำให้มันดีขึ้นมาถ้าสมมุติอยากจะทำอะไรจริงๆแล้วอ่ะก็คือแบบว่าอยากให้ตั้งใจทำอันนั้นไปเลยให้มันดีไปเลยถ้าสมมติเราทำอันนี้ได้ดีเรารู้ตัวแล้วว่าเราทำได้ดีเราทำอันนั้นให้สุดไปเลยถ้าร้านสะดวกซื้ออยู่ได้ผมว่าร้านชำก็อยู่ได้ก็คนเหมือนกันนะ <laughs>